ขั้นตอนการทำธุรกรรมของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การเลือกซื้อสินค้าหรือบริการจากเว็บไซต์ของร้านค้า โดยทั่วไปแล้วก่อนที่ผู้บริโภคจะเลือกซื้อสินค้าหรือบริการทางออนไลน์ ผู้บริโภคมักจะทำการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ ก่อนการตัดสินใจ ข้อมูลที่ผู้บริโภคมักจะค้นหาได้แก่ ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับร้านค้า ประเภทและชนิดของสินค้าหรือบริการ ราคา วิธีการชำระเงิน ค่าจัดส่ง และวิธีการจัดส่งสินค้า ภาษี หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ เป็นต้น โดยทั่วไปแล้วผู้บริโภคมักจะเลือกซื้อสินค้าจากร้านค้าที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักดี หรือเลือกจากธุรกิจที่ได้รับเครื่องหมายการรับรอง เช่น เครื่องหมายรับรองความน่าเชื่อถือในการประกอบธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่ออกโดยสำนักพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ กรมพัฒนาธุรกิจและการค้า กระทรวงพาณิชย์ ซึ่งทำให้ผู้บริโภคมั่นใจในระดับหนึ่งว่า จะได้รับสินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพ ขั้นตอนที่สอง การตกลงสั่งซื้อสินค้าหรือบริการ เมื่อผู้บริโภคพิจารณารายละเอียดข้อมูลของสินค้าหรือบริการแล้ว เมื่อตัดสินใจซื้อสินค้า ก็จะทำการเลือกซื้อสินค้าที่จะซื้อลงในตะกร้าสินค้าหรือรถเข็นสินค้า หรือเขาเรียกว่า ช้อปปิ้งการ์ด เสมือนกับการหยิบสินค้าที่ต้องการซื้อลงในรถเข็นสินค้าที่ซูเปอร์มาร์เก็ต จากนั้นเมื่อกรอกข้อมูลในใบสั่งซื้อ ก็จะมีผลให้เกิดการตกลงสั่งซื้อสินค้าหรือบริการ แบบฟอร์มใบสั่งซื้อเป็นแบบฟอร์มเพื่อใช้รวบรวมการชำระเงินและส่งข้อมูลณจุดชำระสินค้าบนเว็บไซต์ ข้อมูลที่ป้อนเข้าไปในแบบฟอร์มจะถูกเก็บไว้ในหน่วยความจำของเครื่องคอมพิวเตอร์ หลังจากที่ผู้ใช้คลิกปุ่ม Submit เพื่อส่งข้อมูล เบราว์เซอร์จะทำการรวบรวมข้อมูลที่อยู่ในหน่วยความจำ และส่งไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ทำงานอยู่ที่ฝั่งเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ขั้นตอนที่ สาม การประมวลผลการสั่งซื้อ ข้อมูลคำสั่งซื้อที่กรอกผ่านแบบฟอร์มจะถูกส่งไปประมวลผลที่เครื่องแม่ข่าย หรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของร้านค้า โดยจะทำการเกี่ยวกับการรับข้อมูลและแบบฟอร์มจากเบราว์เซอร์ ส่งผ่านข้อมูลไปประมวลผลแล้วส่งข้อความกลับแสดงผลที่เว็บเบราว์เซอร์ พร้อมทั้งมีการปรับปรุงรายการสินค้าในคลังสินค้า หรือการตัดสต็อกสินค้าในทันที ขั้นตอนที่ สี่ การอนุมัติรายการสั่งซื้อและชำระเงินค่าสินค้า เมื่อข้อมูลการสั่งซื้อถูกส่งมาประมวลผลที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ของร้านค้าแล้ว ผู้ให้บริการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือร้านค้าก็จะส่งข้อมูลผ่านต่อให้กับธนาคารหรือธุรกิจที่ให้บริการเรื่องการรับชำระเงินค่าสินค้า ในระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ การชำระค่าสินค้านั้นสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การชำระผ่านบัตรเครดิต การชำระผ่านเคาน์เตอร์ของธนาคาร หรือการชำระผ่านธุรกิจที่ให้บริการเรื่องการรับชำระเงินค่าสินค้าในระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เป็นต้น เรื่องการชำระสินค้าและบริการที่มีการสั่งซื้อแบบออนไลน์ และความปลอดภัยของการชำระเงินค่าสินค้าเป็นเรื่องที่มีความอ่อนไหวอย่างยิ่งในการทำธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนที่ ห้า การจัดส่งสินค้า เมื่อทางธุรกิจได้รับการชำระเงินจากลูกค้าแล้ว ธุรกิจก็จะจัดส่งสินค้าไปให้ลูกค้าผ่านช่องทางต่างๆ ขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้า ในกรณีของสินค้าที่จับต้องได้ การจัดส่งสินค้าจะทำผ่านผู้ให้บริการจัดส่งสินค้าต่างๆ เช่น บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด หรือบริษัทที่ให้บริการจัดส่งสินค้าที่รู้จักกันทั่วโลก เช่น ดี เอช แอล FedEx หรือ ยู พี เอส เป็นต้น สำหรับกรณีของสินค้าที่จับต้องไม่ได้ เช่น ซอฟต์แวร์ ภาพยนตร์ เพลง นวนิยาย เป็นต้น หลังจากที่ชำระสินค้าแล้ว ลูกค้าสามารถที่จะทำการดาวน์โหลดสินค้าดังกล่าวจากผู้ขายได้เลย ซึ่งนับว่าสร้างความสะดวกและรวดเร็วให้กับลูกค้าหรือผู้ใช้บริการอย่างมาก สรุป ขั้นตอนหลักๆของการทำธุรกรรมของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์จะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนคือ ขั้นที่ หนึ่ง การเลือกซื้อสินค้าหรือบริการจากเว็บไซต์ของร้านค้า ขั้นที่ สอง การตกลงสั่งซื้อสินค้าหรือบริการ ขั้นที่ สาม การประมวลผลการสั่งซื้อ ขั้นที่ สี่ การอนุมัติรายการสั่งซื้อและชำระเงินค่าสินค้า ขั้นที่ ห้า การจัดส่งสินค้า